ลุงพวยออกรายการโฆษณาขายครีมบำรุงผิวหน้า ของแท้มีตราสัญลักษณ์เป็นรูปลุงพวยถือหน่วยหมากพร้าวที่ข้างกระปุก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแฮงคู่ผู้คู่คนเนาะครับเนาะ ลุงก็บ่มีหยังหลายครับ เงินบริจาครับมาเบิดแล้วครับ มื้อนี้ก็อยากมาทำมาหากินเนาะครับเนาะสิมาโฆษณาขายครีมครับซอยฟังแหน่เด้อซอยอุดหนุนแหน่เด้อครับสวดสวด ครีมของลุงก็มีชื่อว่าครีมลุงพวยถือหน่วยมะพร้าวเด้อครับเด้อเป็นตาสัญลักษณ์คือมีรูปลุงพวยถือหน่วยมะพร้าวอยู่หน้ากระปุกเด้อครับเด้อ สรรพคุณก็หลายหลายเด้อครับเด้อสิมาแจกแจงให้ฟังลองฟังเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดซื้อไปใช้แล้วคันหน้าบ่หนาหน้าบ่ด้านหน้าบ่ทนหน้าบ่มึนคือจั่งหน้าลุงรับประกันคืนเงินเด้อครับ 100% 100% เข้ามาครับเข้ามาซอยลุงซื้อครีมได้เด้อครับ ผู้ใดเป็นโรคขี้หูดขี้กากขี้เกลื้อนฝีดาษกะทาครีมของลุงได้เลยเด้อครับ รับรองว่ามันสิระเบิดระเบ้อขึ้นมากกว่าเก่า รับประกันคุณภาพครับ ผู้ใดโทรเข้ามาในรายการซื้อ1แถม10เด้อครับซื้อ1แถม10ครับ รับประกันรับประกันคุณภาพ รับประกันราคา โทรเลยเด้อครับ พี่น้องโทรเลย มันสิเบิดอายุแล้วครับ อีก3มื้อสิเบิดอายุแล้วฟ้าวๆแน่ซอยลุงแน่ครับ หาเงินครับ หาเงิน จ้างทนายมีหลายคดีโพดซอยลุงแน่ลุงนอนบ่หลับแล้ว ครีมตาลุงพวยถือหน่วยบักพร้าวเป็นตาสัญลักษณ์ข้างขวดเด้อครับเด้อ รับประกัน 100% จากลุงพวยเด้อครับ ผู้ใดใส่แล้วหน้ากะสิหนาอย่างกับกระเบื้องตาช้างอย่างคือกับหน้าลุงนี่แหละครับ ไปใส่แล้วหน้าบ่หนาหน้าบ่มึนหน้าบ่ด้านหน้าบ่ทนแล้วมารับเงินคืนเลยเด้อครับ โทรเลยเนาะครับแฟนคลับเนาะโทรเลยซอยอุดหนุนลุงแหน่มันสิเบิดอายุแล้วอีก3มื้อ รับประกันซื้อ1แถม10เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับท้ายสุดสุดท้ายลุงก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีตลอดไปเด้อครับ แล้วพ้อกันใหม่ครับ
แฟนคลับที่อยากหน้าหนาหน้ามึนหน้าทนหน้าด้านเป็นกระเบื้องตราช้างอย่างกับหน้าลุงพวย โทรเลยซื้อ1แถม10หมดอายุภายใน3วันรับประกันคืนเงินถ้าใช้แล้วหน้าไม่ด้านจริง